วิธีอยู่ให้สูงกว่าทัศนคติเพี้ยนๆอย่าไปเสียเวลากับความคิดเพี้ยนๆของคนอื่น แต่จงยกตัวเองให้ขึ้นสูงกว่า แล้วเดินต่อไป หนึ่ง. อย่าเถียงกับคนที่ไม่เคยคิดจะฟัง สอง. อย่าเสียแรงอธิบายให้กับคนที่ตัดสินคุณไปแล้ว สาม. เลือกอยู่ในวงที่พูดถึงโอกาส ไม่ใช่วงที่พูดถึงคนอื่น สี่. เวลามีค่ามากเกินกว่าจะหมดไปกับดราม่า ห้า. ความนิ่งเงียบคือพลังงานที่สูงกว่าคำพูดผิดเพี้ยน หก. ยิ้มแล้วเดินผ่านดีกว่าเสียเวลาไปแก้ต่าง เจ็ด. อย่าแบกทัศนคติของคนอื่นมาเป็นภาระของหัวใจ แปด. ถอยหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพใหญ่ คือการชนะที่แท้จริง เก้า. อย่าให้เสียงนกเสียงกาขวางความฝันของคุณได้ สิบ. เลือกโฟกัสกับสิ่งที่คุณสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด สิบเอ็ด. ความสง่างามของคุณ คือการไม่ลดตัวไปเล่นเกมเดียวกับเขา สิบสอง. ยิ่งคุณนิ่งคลื่นพลังงานคุณยิ่งสูง สิบสาม. อย่าให้ทัศนคติของคนอื่น ที่ทำให้พลังงานคุณตก เปลี่ยนเส้นทางของคุณ สิบสี่. การเดินต่อคือการตอบโต้ที่มีพลังที่สุด สิบห้า. จงอยู่ให้สูงจนเสียงพินเพียนนั้นตามคุณไม่ทัน